สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่น ดี วี ดี Samsung นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ SAMSUNG DVD Player DVD-HD แปดหกศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูชื่อรุ่นกันนะครับคุณผู้ชมนี่ นี่คือชื่อรุ่นนะครับ DVD-HD แปดหกศูนย์ นะครับ นี่คือ SAMSUNG DVD Player DVD-HD แปดหกศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับ ระบบ Dolby Digital นะครับตัวนี้ ตรงนี้มีเมนูนะครับมีเมนูให้กด Enter มีซ้ายขวานะครับมี ปรับ Progressive Scan ตรงนี้ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังนั้นมีอะไรบ้างมาดูนะครับช่องต่อทางด้านหลังก็มีอ่า optical นะครับ optical แล้วก็เป็นอ่า coaxial นะครับแล้วก็ component นะครับแล้วก็ เอ วี เหลืองแดงขาวอันนี้สัญญาณ วิดีโอนะครับสัญญาณเสียงระบบสเตอริโอสอง channel ก็คือซ้ายขวานะครับขาวแดงนะครับตัวนี้สัญญาณวิดีโออันนี้ก็ เป็นสัญญาณวิดีโอนะครับ component นะครับตัวนี้ component สามสายเลยเป็นสัญญาณวิดีโอตัวนี้เป็นสัญญาณเสียง optical เอ่อขออภัย coaxial นะครับตัวนี้เป็นสัญญาณ coaxial ตัวนี้เป็นสัญญาณ optical นะครับ แล้วก็มีสัญญาณ S video ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ด้วยนะครับให้ทั้งสัญญาณภาพและ เสียงนะครับความคมชัดสูงสุดก็ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับคุณผู้ชมนี่คือเครื่องเล่น ดี วี ดี Samsung นะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านหน้าตัวนี้มีรีโมทนะครับแต่ว่า ไม่ใช่รีโมทของเครื่องมันโดยตรงนะครับแต่ว่าสามารถสั่งงานได้นะครับนี่ผมเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับทีวีก็เสียบไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดทีวีขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าเปิดทีวีแล้วผมก็จะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับกดปุ่ม power ขึ้นมานะครับตัวนี้ อาจะกดปุ่ม power เพื่อที่จะเปิดขึ้นมานี่ครับไฟ สีน้ำเงินน้ำเงินก็จะติดตรงนี้นะครับ ในรีโมทไม่มีปุ่ม Open หรือว่า Close ถาดนะครับเราต้องกด เอาจากตัวเครื่องนะครับนี่โลโก้ของ Samsung ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดโลโก้เอ้ยกดถาดออกนะครับตรงนี้นะครับ Open ออกมานะครับ อ่าแน่นอนนะครับทดสอบแผ่นแรกนะครับ ผมจะทำการทดสอบแผ่น ซี ดี Audio อู้ลายมากนะครับเป็นแผ่นเป็นรอยเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอ่านได้ไหมอ่า ในรีโมทไม่มีปุ่มถาดเข้าออกนะครับต้องใช้กดจากตัวเครื่องนะครับตรงนี้ นี่ครับกดจากตรงนี้นะครับอ่า นี่ครับมันก็จะโชว์ track ขึ้นมานะครับแล้วก็เล่นอัตโนมัติเลยนะครับ ดีนะครับ Samsung เล่นอัตโนมัติ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกด next ไป อ่าเล่นนานไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์เวลาที่อัพขึ้น YouTube นะครับเวลาผมอัพโหลด คลิปขึ้น YouTube นะครับมันก็จะติดลิขสิทธิ์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ อ่า next เพลงต่อไปนะครับ next ต่อไปนะครับ นี่ครับสวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับสวยนะครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับเสียงดีทีเดียวนะครับ อ่ากด next ถัดไปนะครับ อ่าผมจะ stop นะครับอ่า stop แล้วก็กดเอาถาดออกให้กดจากตัวเครื่องได้เลยนะครับกดตรงนี้นะครับ มันก็จะ open ออกมานะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ อ่าต่อไปมาทดสอบดู เอ็ม พี สาม นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเครื่องนี้สำหรับเจ้า Samsung ตัวนี้ เอ็ม พี สาม แผ่นก๊อป มาดูซิจะอ่านได้เหมือนอย่าง Sony หรือว่า Pioneer ไหมนะครับที่ผมรีวิวที่ผ่านมาก็จะมี Sony แล้วก็มี Pioneer นะครับ ทั้งสองเครื่องนั้นอ่านได้แล้วนะครับอ่านไปแล้วอ่ะมาดูกันนะครับ ว่าการอ่าน เอ็ม พี สาม แผ่นก๊อปแผ่นปริ้นโก้ ของเจ้า Samsung DVD ตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือ Samsung DVD Player นะครับคุณผู้ชมครับรุ่น เอช ดี แปดหกศูนย์ เหรอครับใช่ไหมครับดูดีๆนะครับ เอช ดี เอช ดี แปดหกศูนย์ นะครับถูกต้องครับนี่ มาดูกันนะครับว่าการอ่านแผ่น ก๊อปของ เอ็ม พี สาม นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับมา รอกันสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่า no disc นะครับ no disc นะครับสำหรับ เอ็ม พี สาม อ่ะ นี่ครับหน้าจอเตือนเดี๋ยวผมจะลองลองเอาแผ่นอื่นใส่นะครับแผ่น เอ็ม พี สาม แผ่นอื่นใส่ดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ เอ็ม พี สาม แผ่นก๊อปตัวนี้ Samsung ตัวนี้ ไม่อ่านนะครับอ่าลอง เอ็ม พี สาม แผ่นนี้ดูนะครับ มันอาจจะเป็นบางแผ่นหรือเปล่านะครับอ่ามาลองดูนะครับนี่ก็ เอ็ม พี สาม นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแผ่นนี้ มาดูกันนะครับแผ่น เอ็ม พี สาม แผ่นนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขึ้นสัญลักษณ์ loading นะครับมีไฟวิ่งวิ่งอยู่อ่าเล่นนะครับตัวนี้ ดีเล่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับมันมันมีอัลบั้มไม่ใช่เล่นเลยมันมีอัลบั้มนะครับ อัลบั้มที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ enter เข้าไป อ่าแล้วก็กด play นะครับ ดูสิ นี่ครับเล่นนะครับ โอ้มันเป็นบางแผ่นนะครับแผ่นเมื่อสักครู่นี้ไม่เล่นนะครับ นี่แผ่นนี้เล่นนะครับ อ่ะลองดู เล่นนะครับแผ่นนี้เล่นนะครับแผ่นแผ่นเมื่อสักครู่ไม่เล่นนะครับ นี่แผ่น เอ็ม พี สาม แผ่นนี้เล่นนะครับ อ่าผมจะ stop นะครับ แล้วก็เอาออกมานะครับ เอาเอาแผ่นออกนะครับ ปุ๊บอ่าเอาแผ่นออกมา แผ่นนี้เล่นนะครับ เอ็ม พี สาม เล่นเป็นบางแผ่นนะครับนี่ แผ่นนี้เล่นนะครับ เป็นแผ่น เอ็ม พี สาม แผ่นปั๊มแต่ดูลายนะครับ ดูดูลายมีรอยแบบเยอะเลยนะครับ แต่แผ่นเมื่อสักครู่แผ่นแผ่นไหนครับแผ่นนี้แผ่นนี้ไม่เล่นนะครับ แต่ เอ็ม พี สาม โดยรวมแล้วก็พอได้เล่นเล่นนะครับ แผ่นนี้ อ่ะหลังจากนั้นจะเป็น วี ซี ดี นะครับ อ่า วี ซี ดี มาลองดูสิครับ วี ซี ดี นะครับ วี ซี ดี แหยมยโสธรสามนะครับ เป็นแผ่นที่ผมเอามาทดสอบนี้ เป็นแผ่นที่มีรอยทุกแผ่นนะครับ ผมต้องการโชว์ให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าแผ่นเป็นรอยมันจะเล่นได้ไหม นี่ครับเล่นครับ
บ่ต้องห่วงดอกลำพันมานำอ้ายนี่ปลอดภัย
เล่นได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับเล่นได้ครับ เล่นได้นะครับ อ่าเล่นได้ครับ คุณผู้ชมครับ วี ซี ดี เล่นได้นะครับ ต่อไปเป็น ดี วี ดี นะครับ อ่าต่อไปเป็น ดี วี ดี ก็เล่นสรุปแล้วก็คือเล่นแผ่น เอ็ม พี สาม แต่เล่นเป็นบางแผ่นนะครับ อ่านี่แผ่น ดี วี ดี ก๊อปมาดูกันนะครับ อ่ามาดูกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับว่าเจ้า Samsung ตัวนี้ Samsung Digital All Everyone นะครับ for uh, all everyone นะครับ for everyone invite นะครับ for everyone invite นะครับ คือทุกๆคนที่แนะนำให้ใช้นี่ก็คือ Samsung นี่เองนะครับ เขาบอกประมาณนั้นนะครับอ่ะ play นะครับก็ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นสัญลักษณ์ว่า play นะครับ ตอนนี้นี่ครับ เล่นได้ปกติเช่นกันนะครับ แผ่น ดี วี ดี นะครับคุณผู้ชมอ่านี่ครับเล่นได้ปกตินะครับ
มันหาว่า
นี่ครับ
ฮัลโหลครับบ่ต้องโทรนำขนาดนี้ก็ได้ครับ
นี่ครับเล่นได้ปกตินะครับ ดี วี ดี ครับ
กูว่าบ่ต้องมักกูแน่นอนว่ะ
นี่ครับเล่นได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับ
ดีขนาดนี้ก็ได้
นี่ครับ
เป็นหมู่เมียบ่ตื่นบ่ได้บ่
ไม่
เพื่อนกูอกหักอีกแล้วว่ะ
นี่ครับเล่นได้ปกติครับคุณผู้ชมครับ อ่าก็จะปิดแล้วก็ทำการเอาแผ่นออกนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากวันนี้รีวิวไปมากมายหลายเครื่องเลยนะครับ วันนี้ สี่ห้า เครื่องนะครับที่รีวิวรีวิวไปนะครับปึ๊บอ่าก็จะปิดนะครับก็ปิดนะครับ off นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ